สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พรพามาเที่ยววัดคลองห่าง นี่จะให้ดูต้นพิกุลยักษ์ดูสิ สูงพรแหงนคอตั้งบ่าเลย น่าจะสูงเกิน สามสิบ เมตร ทรงพุ่มกว้างใหญ่มาก อายุน่าจะเกินร้อยปีแล้วนะพรว่า ต้นยังใหญ่เลยอ่ะ อีกต้นก็อยู่ตรงทางลงท่าเรือ แต่ว่าพรพรไม่ได้ถ่ายเนาะ เนี่ยรอยเขาตัดออก พอตัดปั๊บมันจะแตกแขนงออกเป็นสองกิ่งอ่ะ สองสองฝั่ง นะว่าเพราะมันเกะกะหรือเปล่าก็เลยตัดออก อันนี้จะเป็นต้นทางบ้านพรทางใต้เขาเรียกดากเงาะหรือว่าเงาะป่า ดอกจะสวย พอดอก ร่วงก็จะเห็นเป็นผลเนาะผลคล้ายๆผลผลเงาะ ก็เลยเรียกว่าดากเงาะ ภาคอื่นพรไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เนี่ยดอกเขาโรยละ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นนี่ เป็นผล คล้ายคล้ายกับเงาะ อันนี้เป็นพระศิวลีอยู่ในวัดเนาะ คือพอน่ะตั้งใจจะมาดู ต้นไอ้นั้นแหละเมื่อกี้ ต้นพิกุลยักษ์นั่นแหละ เห็นไกลๆเอออยากรู้มาดูใกล้ๆเออจะไปเที่ยวท่าเรือด้วย ก็เอารถมาจอดตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายบริเวณเพราะพระเขาทำกิจวัตรทำอะไรอยู่เยอะแยะไปหมด ก็ถ่ายเฉพาะโซนด้านเนี้ย เหมือนเป็นวันที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเยอะมากพระออกมาทำ กวาดใบไม้ทำโน่นทำนี่เต็มไปหมด อันนี้เป็นพระสังกัจจาย แปลกอะ ที่นี่พระสังกัจจายไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นจะจะอยู่อีกแบบนึงอะ เพียงแต่ลักษณะเด่นของสังกัจจายก็คือจะพุงมีพุงเนาะพุงพุ้ย แต่ภาพรวมมันมันไม่มันไม่เหมือนที่เราเคยรู้จัก อันนี้จะเป็นศาลตายายที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่นี่ ก่อนจะออกเรือทำการประมงก็จะมา เหมือนมาขอขอพรอะ ว่าให้มีโชคมีลาภ ได้ปูได้ปลาปลอดภัยจากอันตรายจากทางน้ำเนาะเมื่อก่อนแถวเนี้ยเขาว่ากันว่ามี มีจระเข้ใหญ่ชุกชุม ว่าตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ลงเป็นแม่น้ำพะยายังเป็นแม่น้ำปิงอยู่ เอ่อ ความกว้างมันหายไปเยอะ อายุเมื่อก่อนในตรงนี้กว้างมาก อันนี้จะเป็นโซนของ อ่า ที่สักการะ พระ พญานาคราช เอ่อ พระ หมายถึงพญานาคนั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ในที่เดียวกัน แต่ว่าเขามีเหมือนฉากกั้นจะเป็นที่นวด และมีการ อ่า เสี่ยงทายโดยการโยนเหรียญลงไปในน้ำอ่ะ แต่พรไม่ได้ทำหรอก <laughs> พร พรไม่ชอบ แค่ดูอยากรู้อยากเห็นดูความสวยงามเฉยๆ ถามว่าศรัทธาไหมก็ไม่ถึงกับศรัทธา แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้คัดค้านแต่ประการใด ชอบอะ ชอบทุกอย่างที่มันเป็นศิลปะ มันเป็น อ่า ความงามอีกแบบหนึ่งอะ เราจะได้เห็นว่า เออ ฝีมือช่างเนี่ยสามารถรังสรรค์ออกมาได้สวยงามเนาะ เนี่ยโดยเฉพาะส่วนหัวเนี่ยทำน่ากลัวมาก เขาใส่ไฟลงไปด้วยเนาะ ถ้าไม่มีไฟมันก็ไม่ ไม่โดดเด่นอะไรมากมาย พอเสริมเข้าไปอะ มันเลยดู ดูสวย แต่อย่าถามนะคะ ว่าพญานาคตระกูลไหนไม่มีความรู้ด้านพญานาค จำได้แค่อะไร มีมุจลิน มีอะไรไม่รู้แหละ เคย เคยฟังอาจารย์ท่านหนึ่งอะ พูดแต่นานมาแล้วก็ลืม ลืมไปหมดแล้ว คืนอาจารย์ไปหมดแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยมัน มันมีเหมือน เอ่อ พญานาคพ่นพิษเนาะ พ่น พ่นไฟออกมาเป็นหมอกเป็นควัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย คุณจะเอาขนาดไหนก็ได้ จะพ่นให้สูงกี่ กี่ฟุต กี่อะไรเท่าไหร่ก็ได้ ก็เติมใส่กำลัง กำลังยิ่งแรงก็ยิ่งพ่นได้เยอะ พ่นได้สูง